ห่อมาแล้วพี่หู่อมาพี่
ย
ห่อมาแล้วว่ะ
ฮะฮอมาโอ้มันสร้างบ้านฮอมาไง มันกลัวโดนไง กระสุนหมดเว้ย
ไม่ให้แตกเลยผม
ฮออยู่ไหนวะรีบมาดิ
ทำกระสุนแป๊บ
โอ้โห ไงไง สร้างบ้านอยู่สร้างบ้านอยู่ วางที่นอนไว้ข้างบนด้วยเว้ย นี่ไงนี่ไงเจอแล้วนี่ไง
ทำไป ทำไปเพื่อ
เป็นไงไม่โดนว่ะ
มาดิมาดิมาดิ
เป็นไงล่ะสัตว์เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ อย่าเพิ่งอัพบ้านนะน้องหนู อย่าเพิ่งอัพบ้านนะน้องหนูโอ้ยถูกว่ะ
โดนอะไรพี่โดนอะไร
พี่โดนยิงพี่โดนยิง
เอาเอาปืนไปยิงเล่นเลยพี่จักบอกสองบอก
เอามาอะไรก็ได้มั้งไม่ต้องเอาก็ได้มั้ง เล่นนี้กับมันค้าลูกธนูด้วยนะ ธนูหมด
โอเค เดี๋ยวลังคาไปให้
ฟุบ มันก็สร้างหลังหน้าต่างเหมือนกันว่ะทำไงวะ
ใจเย็น เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น กำลังไป เอาปืนไปแล้วนะพี่คนละบอกเลย กินสอง
แคมป์ไฟหนึ่งแคมป์ไฟหนึ่งมีไหม
สองเม็ด แคมไฟด้วยเหรอ
เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด
แป๊บนึง เอามาให้
แป้งโอ้ยเหี้ยแม่งสไน เหี้ยเอ้ย
หลับ หลับแล้ว
สไนว่ะยังยังยังไม่หลับยังไม่หลับ
เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น
โอ้หน้าเราจะไปเก็บของก่อนนะไอ้ปืนนั่นแต่ว่าแม่งมาสามอ่ะ เสียดาย
มันมันมามันมาแล้วเราไปเก็บของไม่ได้หรอ
มันมาสามไอเคนะ สุดยอดมากเลย
สามรุมสองแล้วใช่ <laughs> หรือว่าสองรุมสองสองรุมสาม
เออสามรุมสองโอ้โห เราอยู่สองคนเอง
มาแล้วมาแล้วกำลังขึ้นไป ตูมันก็เยอะเยอะกว่าจะไปได้
ยิงมาสิสาด
มาแล้วมาแล้ว พระเอกมาแล้ว ถ้ามันไม่กลัวกระสุนหมดนะ เรามีเรื่อยๆกระสุนไม้นะ มาแล้วพี่มาแล้ว
ไหนไหน
มาหันหลังเลย
เอามาเอามา
เอาไฟ แบนเดดด้วยเอาไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงแล้วแตกวะ
ปืน ปืนปืนปืน เอาไปยิงตอบตัวมัน
กระสุนล่ะมีไหม
เอาไปแค่นั้นพอกระสุนเหรอโอเคเดี๋ยวให้นะฮะ อันนี้ ศูนย์ ไปแล้วพี่
มายืนมายืนตรงแคมป์ไฟนี่
กระสุน
เพิ่มเลือดกัน
นู่นนะกระสุนผมผมผมเต็มแล้วผมกินอาหารมานู่นนะกระสุนพี่ไปแล้วกระสุนนี่
เดี๋ยววะโอ้วิ่งไปโยนไปไกลยัง
พี่เดี๋ยว เดี๋ยวแล้วแล้วหัวแตก
ไหนโยนมาโยนมา
ไป ไปแล้ว เอาว่ะพี่ฮอมาแล้วว่ะ ไหนมีไหน
ใจเย็นอย่าเพิ่งไปโผล่ให้มันยิงนะ
แป๊บนึงเปิดไฟก่อน
เลือดจะเต็มแล้วเว้ยแป๊บนึง
มาต่อแล้วมาต่อแล้ว
ดับ
หลับ
สไนล้วนๆดับเลย
เก็บเก็บของเก็บของ
คอปเตอร์มาปิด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 หน้าต่างไงวะปิดปิดสิปิดสิ ดอกเดียวดับ
โอ้ย กำลังไปแป๊บนึง
ฝรั่งกวนโอยจริงๆ มีปืนเหมือนกันเว้ย โอ้โหแม่งทะลุเกือบถูก
มาละมาละไหนของของ
เปิดตู้ เชี่ยว เปรี้ยว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ วิ่งวิ่ง ระวังระวัง ระวังระวัง
โดนโดนโดน โดนแล้วมันโดนแล้ว
ระวัง โยโย เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนวะแป๊บนึงแป๊บนึง ปิดหน้าต่างปิดหน้าต่างดูก่อนดูก่อน ปิดปิดปิดไงนี่ปิดปิดดูก่อนดูก่อน ส่องดูส่องดู ในไงเจอแล้วเจอแล้ว ปึ๊บแปก โอ้โห โดนยิงเฉยเลย
ใครโดน
พี่
เอาเนื้อมากินหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีอาหารอยู่
หามากินหน่อย
ฮะ
อาหารอาหาร
เอาไปไป ยังไงยังไง ลุยปืนมันไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ามันหายไปไหน มีไหมมีไหมดูดิมีไหม
ไม่เห็นว่ะพี่ เจ็บหนักมั้ง
นี่ไงนี่ไง นั่นไงโอ้โหไม่มีได้ไง อุ้ย เฮ้ย
ลาวา
ทอมสันหลับเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดที่นอน
เดี๋ยวเก็บของให้
ที่นอนหนึ่งเอาที่นอนหนึ่งไป ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บพี่มาละ ยิงยิงยิงล่อนก่อนยิงล่อนก่อน
เดี๋ยวปิดหน้าต่างก่อน
มามาแล้วมาแล้ว
ชำแหละศพแป๊บนึง
แม่ โอ้โหโอ้โห
เก็บเก็บแป๊บนึงเก็บเก็บกระสุน หึ
อืมมันออกเกมคนหนึ่งหรือเปล่าวะนั่น
เอาเลยพี่ เปิดตู้เลย
ไหนแป๊บนึงสองดูก่อนสองดูกันก่อน
เดี๋ยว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  เก็บกระสุนก่อน เช็คเช็คฮอก่อนฮอมาแล้วพี่ อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ
เป็นไงล่ะ สองดอก เอาคืนแล้วกันเพื่อนฝูง
พร้อมพร้อมพร้อม
แป๊บนึงแป๊บนึง สองดูมันก่อนมันอยู่ตรงไหน
เปิดเลย
ที่เดิมเหรอ โอ้โหตัวไหน ปิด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 
ทำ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 อันนี้ให้หน่อยหน้าหน้าต่างตรงชั้นสองนี่เราไปยืนชั้นสองเอง
เฮ้ยมันหายไปอีกแล้ว นี่กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เปิดเปิด
มันหายไปอีกแล้ว อืมเดินวิ่งเดินเล่น
เปิด เปิดเปิดเปิด
ไปนึงมันเล็งอยู่มันเล็งอยู่ โอ้โห
สไนด์วะ
สไนเว้ยสไน ลูกธนูลูกธนู แพ้อย่างเดียวคือแพ้สไนนี่แหละ <laughs> ไทยโดนยิงวะ เห็นไหม น่ะกระสุนหมด กระสุนธนูอยู่ไหนเห็นไหม
เอาไปเอาไป
เปี้ยงเอ้าโอ้กระสุนหมดโอ้อดเลย โดนโดนเกือบตายสี่สาม มาเล่นเป็นสเต็ปรอ
หลับ
ตายเลยโอ้โห เดี๋ยวรีบมาเก็บรีบมาเก็บเลย ทำไมหลับเร็วจัง หลับเหมือนกัน แม่นสุด
<laughs>
โอ้ฝรั่งมาแก้เครียด บนบ้านเราแล้วมายังมานั่นอีก ฝรั่งเด็ก <laughs> เพื่อนมันออกไปคนนึงมั่ง ดูท่า เมื่อกี้นี่
ใช่ใช่
อะไร <laughs> เน็ตหลุดมั่ง หน้าไม้ หน้าไม้อยู่ไหน เรียบร้อย ปิดไฟ ปิดไฟ เปิดดูดิ โอ้สไนอีกแล้วไอ้นี่ ไอ้หัวมาป่าหรือเปล่าวะสไนนี่ มันเล็งมาทางพี่อยู่โฟ
นั่งนั่งแล้วก็หมด
มันนั่งเล็งอยู่ อ้าวโฟยืนนิ่งทำไม
โดนโดนโดน ลูกกระสุนหมดแล้ว
ตายแล้วเหรอ
หลับ
ทีพีมา ทีพีมา
แป๊บนึง
เร็วเร็วทีพีมาเร็ว
โคโบก่อนใช่ไหม
โอ้โห มายังมายังทีพีมายัง
ไปแล้ว
ทีพีมาดิไม่เห็นมาเลย
กดไปแล้วดิ
ไม่มาเลยนะ
แบบนึง
O M Y I M นะ
ใช่ก็พิมพ์งั้นล่ะ ไม่ได้วะพี่
ทำไมไม่ได้ มันติดบล็อกหรือเปล่า ไม่มีขีดนะ น่ะเพื่อนเข้ามาแล้วอีกคนนึง สามคนแล้ว
ไปยังไปยัง
ยังยัง พิมพ์อย่างนี้นะ เนี่ย ห้ามเอาจุดไปด้วยนะ ไม่ต้องเอาจุดไปด้วย
เกิดแล้ว
ฮะ ไม่เห็นมีใครมาเลย อ้าวเกิดแล้วเหรอ ขึ้นไปเอาของเลย
ของของ ของของ
เพื่อนใหม่คนนึงอะ เดี๋ยวเรารีบขึ้นมา แม่งพี่หิวข้าวแล้วเนี่ย จะออกไปทั้งกินข้าวเลย โอ้ หิวข้าวมากเลย เก็บศพยัง
เก็บแล้ว
นี่มันหายไปไหนวะ
อยู่ใต้บ้านมั้ง
ใช่เหรอ นั่น ใครยิง
ผมผม
โหยังไม่ ยังไม่เย็นนั้นเหรอ สไนสองคนอย่าว่านะ เด็กน้อยพูดอะไรอีก งั้นเอาไว้ต่อคลิปหน้าแล้วกัน part นี้ขอจบก่อน